สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมมาเจาะดวงการเงินในเดือนกันยายนกันนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสนะคะพฤหัสเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรมากระตุ้นนะคะ ท่านอยู่ร่วมกันกับดาวเดิมก็คือเลขห้าเลขศูนย์โคจรสัมพันธ์กันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ก็เลยมองว่าการเงินโดยปกติของคนกุมเนี่ยนะคะ ในปีนี้จนถึงพฤษภาหกแปดมักจะจ่ายไปนะคะกับเรื่องของบ้านครอบครัวของเรานะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะมองว่าในภพการเงินของคุณดาวราหูเนี่ยค่ะ ท่านจะทำมุมนะคะกับดาวหลายดวงเลยนะแปดเจอสาม แปดเจอหก แปดเจอเก้า อันนี้เป็นมุมจตุสไดนะคะเลยทำให้มองว่าคุณมีโอกาสได้เงินนะคะ จริงๆแล้วภพกระดุมพระที่มีราหูอยู่เนี่ยตามหลักโหราศาสตร์มันเป็นเกณฑ์แบบว่าใช้จ่ายเยอะนะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อย่างที่บอกคือมาจากเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องทรัพย์สินของคุณนะคะ แต่ในเดือนนี้มันเป็นเหมือนว่าราหูดวงนี้เขามีโอกาสไปกระตุ้นกับดาวดวงอื่นๆนะคะ ซึ่งอยู่ในภพเรือนที่ดีมากกว่าเสียเลยทำให้มีโอกาสนะคะที่จะได้เงินนะ หนึ่ง เรื่องของโชคลาภมองว่าเดือนนี้มีโอกาสได้ สอง เรื่องของการลงทุนก็มีโอกาสได้นะคะ แบบปุบปับฉับพลัน รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะว่าในภพปุตตะคือสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันมาจากการกระทำของคุณ บางคนอาจจะ ได้งานใหม่นะ หรือทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ไปพบลูกค้าคนใหม่นะ คือสิ่งอะไรบางอย่างที่คุณเริ่มทำอ่ะในช่วงนี้แล้วนะคะ มันก็จะสามารถงอกเงยเป็นเงินทองได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึง สมมุติว่าคุณได้งานใหม่อ่ะแน่นอน คุณทำงานคุณยังไม่ได้เอ่อเงินในเดือนนั้นแน่นอนนะคะ ต้องรอสิ้นเดือนก่อน หรือบางทีสิ่งที่คุณกำลังลงทุนไปทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องรอให้เหมือนลูกค้า kick off ก่อนนะคะ ก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการสร้างฐานลูกค้านะคะ ในการแบบลงทุนลงแรงของเรา แล้วจึงกอบโกยมานะคะ ทีนี้อังคารเนี่ย เป็นพินทุบาทด้วยนะคะ พินทุบาทแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่เหนื่อยนะคะ อังคารเป็นดาวบาปเคราะห์อ่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะ การพบลูกค้า การแบบว่าติดต่อสื่อสารอะไรกันกับบริวารของคุณน่ะนะคะ หรือแบบลูกน้องคุณนะคะ หรือลูกค้าคุณต้องต้องลงแรงอ่ะ คือเหมือนจะต้องเดินทางไปไปเจอ ต้องมีการแบบว่าใช้กำลังอ่ะ ถ้าเกิดคุณทำงานบริษัทอ่ะคุณติดต่อลูกค้านะ จะแบบว่าโทรอย่างเดียวไม่ได้ มันเหมือนต้องไปเจอนะคะ หรือถ้าเกิดคุณทำงานอะไรก็ตามอ่ะ มันจะแบบนั่งอยู่ในออฟฟิศไม่ได้ มันจะต้องมีการแบบลงไม้ลงมืออารมณ์ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดาวพินทุบาทมันต้องเหนื่อยนิดนึง เหนื่อยแล้วจึงได้เงินเป็นผลตอบแทนนะในภายหลังนั่นเองนะคะ เลขแปดเจอเลขเก้า อู้อันนี้ดีมากเลย มันจะมีโชคลาภแบบฟุกๆนะ อ่ะเดือนนี้ก็ลองแบบว่าแทงๆดูนิดนึงนะ มองว่ามีโอกาสมีช่องทางแล้วก็จะได้มาแบบเออค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ราหูเจอดาวเกตนี่ก็เออราหูเต็มองค์นะได้ก็ได้เยอะเหมือนกัน แต่ก็ต้องระวังเรื่องของแบบเสียด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหรียญมีสองด้านเนาะ เนื่องจากว่าดาวราหูท่านเป็นเกณฑ์แบบว่า ค้นทรัพย์อยู่แล้วแปลว่าค่าใช้จ่ายบางทีมันก็จะมากบางทีคุณทำอะไรแบบ คือจ่ายก็แบบเวอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเลขแปดจะเจอเลขหกเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นภพเสียละทำให้บางทีแบบเราอาจจะมีพอเราได้เงินอะไรมามากอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นช่วงแบบคุณมีโชคลาภนะคะคุณก็อาจจะแบบว่าซื้อของอะไรบางอย่างนะคะที่มันแบบเยอะนะคะเพราะแปดกับหกเนี่ยมันเป็นดาวของความแบบมัวเมาลุ่มหลงกิเลสกามกำหนัดนะคะบางทีคุณอยากจะแบบว่าเดินทางคุณอยากจะซื้อของนะคะคุณอยากจะทำอะไรที่คุณแบบแฮปปี้ชอบเงี้ยค่ะคุณก็จะทำมันแบบสุดๆไปเลยนะแล้วก็เลยทำให้แบบการเงินแทนที่เราจะเก็บได้ค่ะมันก็จะทำให้แบบเออได้มาแล้วก็เสียไปเหมือนกันค่ะเพราะมันมีคำว่ามรณะแปลว่ามันเสื่อมลงนะคะเงินที่ได้มาเงินที่เราแบบว่าบางคนอาจจะแบบขายบ้านขายรถน่ะได้นะคะหรือว่าได้เงินประกันเงินมรดกนะคะได้เงินจากการลงทุนได้เงินจากโลกออนไลน์ได้มาเสร็จปุ๊บก็เอาไปแบบกินกินดื่มเที่ยวนะชิลนะคะมันก็จะแบบมรณะไปนั่นเองก็คือแบบว่ามีเรื่องของค่าใช้จ่ายตามมาด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะแต่ก็มองว่าโอกาสมีมากกว่าเสียนะในเดือนนี้นะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรก ทีนี้พอในช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะดาวรายเดือนเขาก็จะย้ายแล้วนะคะเลยทำให้นะคะไอ้มุมจตุสไดเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ภพมรณะจะมีเลขหกหรือดาวศุกร์นะคะเปลี่ยนมาเป็นเลขหนึ่งกับเลขสี่ซึ่งการมาของเลขหนึ่งเลขสี่เนี่ยแหละค่ะเขาจะมาแบบทำปฏิกิริยาคือเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะทำให้ไอ้มุมจตุสไดที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทิศทางการได้เงินของคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีมากกว่าเสียเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกพอมาช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะก็มองว่าทิศทางเนี่ยก็ยังแบบมีความสวิงนะแต่อาจจะได้น้อยลงมากกว่าช่วงแรกนะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เกิดกับภพมรณะนี่แหละนะคะหนึ่งก็คือสุขภาพของคุณนะคะคุณเนี่ยมีดาวเสาร์กุมรักอยู่แล้วความทุกข์มาอยู่ที่ตัวเรานะคะแล้วพอช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวเสาร์ที่กุมตัวเราเนี่ยเจอทั้งดาวอังคารดาวศุกร์เป็นดาวคู่ศัตรูนะส่วนตัวเราเนี่ยดาวราหูที่ไปอยู่ในช่องการเงินก็จะดาวคู่ศัตรูเลยทำให้รายจ่ายที่มีเนี่ยนะคะในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะช่วงแบบปลายปลายเดือนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะที่ไม่ได้ดูแลตัวเองนะหรืออาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่อยู่ดีๆก็ปุบปับฉับพลันขึ้นมานะขี้หมูลาขี้หมาแห้งป่วยเป็นตรงนั้นตรงนี้เลยมีเรื่องต้องเสียเงิน ถ้าไม่เกิดกับตัวคุณก็อาจจะเกิดกับบริวารเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมาจากภพปุตตะก็คือบริวารของเราอาจจะเป็นญาติรุ่นน้องนะคะอาจจะเป็นแบบเอ่อเพื่อนนะคะแล้วแบบว่าเจ็บไข้ไม่สบายป่วยนะเราไปสัมพันธ์กับความเจ็บความป่วยความตายบางทีต้องมีเสียเงินเนาะบางทีคนใกล้ชิดอ่ะเขาอาจจะไม่สบายนะคะต้องแบบไปเยี่ยมนะเสียเงินนะคะหรือมีเรื่องของงานขาวดำอ่ะเสียเงินนะหรือมีเรื่องของสุขภาพของบริวารน้องหมาน้องแมว ลูกหลานอ้าวเสียเงินอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลยทำให้ไอ้ภพมรณะเนี่ยแหละความเจ็บความป่วยความตายเนี่ยเป็นเหตุหลักนะทำให้เสียเงินนะคะแต่ว่าก็โชคดีที่ว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรูที่อยู่ในภพมรณะเลยทำให้เหมือนผีเข้าผีออกอะเรื่องเงินเงินทองทองเราอะนะคะมันก็จะมีแค่ช่วงเวลาหนึ่ง เลยทำให้กราฟของคุณเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบขึ้นลงลงขึ้นอารมณ์ประมาณนี้นะคะสมมติว่าตลอดเดือนใช่ไหมช่วงแรกขึ้นนะคะอาทิตย์ที่สองอาจจะลงอาทิตย์ที่สามอาจจะลงอาทิตย์ที่สี่อาจจะขึ้นอย่างเงี้ยมันมีความสวิงอยู่นะเพราะว่ามันมีดาวหลายดวงที่ส่งอิทธิพลถึงกันซึ่งดาวเขาก็จะแบบมีดาวที่ดีบ้างมีดาวที่เสียบ้างนะมันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงทำให้คุณสามารถหมุนนะคะหมุนเงินของคุณได้นะอุปสรรคปัญหาก็สามารถแก้หรือว่าผ่านไปได้ด้วยดีทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำงานเนี่ยนะคะ ทำกิจการอะไรใหม่ๆนะอย่างที่บอกว่าคุณเหมือนแบบเออมีช่องทางในการทำมาหากินอาจจะเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะก็มองว่าลูกค้าเราอะนะคะก็อาจจะผีเข้าผีออกเหมือนกันนะในช่วงแบบครึ่งเดือนหลังเนี้ยค่ะอยู่ดีๆก็น้อยลงนะคะจ่ายช้ายกเลิกอ่ะเสร็จแล้วก็ดีขึ้นนะมันมีโมเมนตัมอย่างที่บอกแหละขึ้นลงลงขึ้นนะสี่สัปดาห์ของเดือนนี้ขึ้นลงลงขึ้นนะสัปดาห์ที่สองกับสัปดาห์ที่สามเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ท้าทายในเรื่องของค่าใช้จ่ายมาจากสุขภาพมาจากลูกค้า มาจากบริวารนะคะมาจากลูกน้องของเรานะคะที่อาจจะเข้าๆออกๆก็ได้นะคะพอออกเสร็จก็อ้าวต้องจ้างใหม่ละแล้วก็อาจจะต้องแบบจ้างฟรีแลนซ์มาอะไรเงี้ยเลยทำให้แบบวางแผนค่อนข้างลำบากมาจากภพปุตตะเป็นสำคัญปุตตะคือลูกน้องลูกหลานบริวารหรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังทำนะคะก็จะคาดการณ์แบบเนี้ยนะคะมีปัญหาแต่ก็ผ่านไปได้นั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีค่ะ